ถ้าให้ทุกคนเลือกนะครับระหว่าง ทำวิดีโอออกมาแล้ววิดีโอเนี่ยแย่ แต่เสียงดีกับเสียงดีแต่วิดีโอแย่เพื่อนๆเนี่ยอยากจะดูวิดีโอไหนมากกว่ากัน
I know myself. When the moon comes out, there's nothing else but you in the night. When the record's playing something right, I know a place we can go and it all feels too much.
สวัสดีครับผมเด่นนะครับยินดีต้อนรับสู่ Channel DOODENstudio นะครับแล้วก็เสียงที่ทุกคนได้ยินตอนนี้นะครับเป็นเสียงมาจาก ตัวกล้อง Sony ZV-E10 แล้วก็เสียบไมโครโฟนของ LensGo นะครับLensGo เนี่ยเป็นยี่ห้อของเขานะครับ ส่วนชื่อรุ่นนั้นก็คือ LYM นะครับแล้วก็ขีด DMM2 นะครับก็จะเป็นไมค์ shotgun นะครับที่เราสามารถแบบติดตั้งบนหัวกล้องนะครับหรือว่าไอตัว Hot Shoe นะของ Sony ZV-E10 ได้ E10 ได้นะฮะแต่ว่ามันไม่ได้แบบว่าเชื่อมต่อผ่าน Hot Shoe ตรงนั้นนะฮะมันก็เสียบเข้าไปแล้วก็ใช้สายแจ็ค 3.5 นี่แหละนะครับเสียบกับกล้องอีกทีหนึ่งเป็นไมค์ที่รับเสียงด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลังอีกนิดหน่อยนะฮะจาก pattern polar ที่เขาส่งมาให้ดูนะฮะอยู่ข้างกล่องเนี่ยมันเป็น pattern polar supercardioid แต่ว่าเป็น supercardioid ที่ข้างหลังเนี่ยจะน้อยกว่า supercardioid ปกตินะฮะปกติเนี่ย supercardioid ก็คือมันจะรับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยวงกว้างพอสมควรนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันรับด้านหลังน้อยกว่านะครับซึ่งส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะเพราะว่าเวลาที่แบบเราหันกล้องไปถ่ายอย่างอื่นเนี่ย แล้วเราอ่ะ อยู่ข้างหลังกล้องนะครับมันจะต้องแบบถือกล้องแบบนี้ใช่ไหมดังนั้นอ่ะเรากับไมค์เนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากๆเลยถ้าแบบมันเป็นการรับเสียงที่แบบใหญ่ๆอ่ะมันก็อาจจะดังเกินไปก็ได้นะครับแต่ตัวเนี้ย ผมโอเคผมพูดในเลเวลเสียงเหมือนตอนที่พูดหน้ากล้องนะครับมันก็ไม่ได้ดังเกินไปนะครับอันนี้คือชอบมากๆนะฮะ และนี่ก็คือทดสอบแบบสไตล์แบบ vlog นะฮะก็ ผมตั้งเลเวลเสียงไว้ที่17นะครับแล้ว ตัวไม้เซลฟี่ที่ผมจะใช้เนี่ยก็คือเป็นแบบนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวตอนที่ผมจะถือประมาณนี้นะหรือไม่ก็อาจจะถือประมาณนี้นะครับ นี่เป็นการสั่นแบบ active ด้วยนะ สังเกตดูนะฮะแบบปึ๊บเห็นปะ มันจะมีความหน่วงๆนิดหนึ่งโอเคเดี๋ยวกลับมาที่หน้าผม และตอนนี้ก็อยู่ด้านหน้าแล้วนะ ตอนนี้เสียงมันจะก้องแน่นอนเพราะว่า ในอาคารเนี่ยในนี้มันยังไม่มีโซฟาอะไรนะ ติด ก็ แขนผมก็ยืดไป เรียกว่า ก็สุดแขนแหละ แต่ว่ามันไม่ได้สุดแขนแบบที่แบบมัน อะไรเงี้ย แค่ประคองกล้องนะครับ ที่ได้ก็คือจะประมาณนี้นะ เสียงก็ประมาณนี้คือตอนที่ผมแกะกล่องคลิปที่แล้วอ่ะ ก็คือ ผมแกะกล่องแล้วก็ ตั้งเลเวลเสียงไว้ที่ 20 นะครับ มันก็อาจจะแบบว่าดังเกินไปนะ คือมันไม่ได้ถึงกับ peak อะไรมากมายนะ แต่ว่ามันดัง มันดัง ดังมากๆนะครับ ผมก็เลย โอเค ทำรีวิวแล้วก็ลองมาอัดในสถานที่ที่ เมื่อวานเนี่ยได้ลองมาอัดนะครับ ก็อีกครั้งหนึ่งดีกว่านะครับ เสียงก็จะประมาณนี้เนาะ นี่เดี๋ยวผมอยู่ข้างหลังอีกทีนึง ซูมให้ดูหมาที่มันชอบเห่าผมนะ คือเวลาที่ผมแบบมาทดสอบกล้องทดสอบอะไร ผมก็จะเดินถนนเส้นนี้แหละ แล้วก็เจ้าหมาตัวนั้นนะก็คือเป็นหมาของบ้านหลังสีขาวรั้วสีขาวเดี๋ยวมันจะเห่าละ มันจะเห่าผมอีกละ อันนี้คือเป็น ซูมระยะ50นะฮะ ซูมระยะ50อ่ะ นกนะฮะ แน่นอนคือซูม50นี่มันเสียงมันไม่ได้ซูมด้วยนะ เสียงมันอยู่ที่นี่ <laughs> เสียงมันอยู่ที่เดิมนะครับ เสียงมันไม่ได้แบบซูมเข้าไปด้วย ถ้าแบบเสียงซูมเข้าไปด้วยนี่ก็โอ้โหแจ๋วเลยนะฮะ เอาเป็นว่าก็คือเสียงที่ได้นะครับ ถ้าเกิดเราเอาไป vlog เนี่ย ก็อาจจะตั้งเลเวลสัก 16-17 นะครับ ประมาณนี้นะ ก็น่าจะได้เสียงที่ค่อนข้างโอเคนะครับ โอเค เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ ภายนอกสำหรับงานเอาไป vlog นะฮะ เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ว่ามันดีหรือไม่ดีเนาะ โอเค โอ้ตอนนี้นี่ <coughs> เอาเป็นว่าผมว่าย้ายที่ไปข้างล่างดีกว่านะฮะ ข้างบนนี่แบบมันแสงจ้าจนแบบผมไม่สามารถมองอะไรได้แล้วนะฮะ โอเค ไปข้างล่างกันเถอะ โอ้น่าจะย้ายตั้งนานแล้วนะ โอ้ แล้วตอนนี้นะครับผมก็ใช้เลนส์30 f 1.4 นะครับ แต่พอมาข้างบนเนี่ยผมไม่สามารถที่จะใช้ f 1.4 อย่างที่เราต้องการได้นะ ผมตั้ง f อยู่ที่ 2.0 นะครับ เดี๋ยวขอปรับ speed shutter หน่อย โอเค ขอ speed shutter ที่ 200 อ่ะ 200 ก็ยังพอเห็นอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่ามันจะสั่นเยอะเกินไปไหม ก็คือ มืดมืดมืด speed สัก 50 นะครับ โอเค ตอนนี้มาที่ speed shutter 50 แล้วนะฮะ เพราะมันอยู่ในอาคารนะครับ แล้วก็ f ก็ 1.4 เรียบร้อยนะครับผม ISO 100 นะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยน ISO เป็น 200 ก่อน มันเริ่มมืดละ ค่อยดูดีมีสีสันหน่อยนะฮะ ข้างบนร้อนเหลือเกินนะครับผม ตอนนี้ผมถือมาเนี่ย ผมไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นเลยนะ ผมถือขาตั้งกล้องเปล่าๆเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาตั้งตรงนี้ อ่ะ มาต่อกันนะครับผม มา ต่อกันปึ๊บ อ่ะ มาต่อจากที่คุยบนดาดฟ้าเมื่อกี้นะฮะก็คือตอนนี้ผมใช้กล้องSony ZV-E10 แล้วก็ไมค์ของ LensGo นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นรีวิวนั่นเองนะครับผมก็เสียงที่ทุกคนได้ยินนะครับจากข้างบนนะครับกับข้างล่างนะผมคิดว่าน่าจะมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับข้างบนเนี่ยมันเป็นที่โล่งนะครับแล้วเสียงเนี่ยมันไม่สะท้อนกลับมาแต่ตัวเนี้ยในห้องเนี้ยมันเป็นห้องแบบห้องก้องๆนะฮะมันก็จะสะท้อนกลับมา เหมือนคลิปตอนที่ผม unbox อ่ะอันนั้นเนี่ยคือสะท้อนกลับอย่างชัดเจนเลยนะครับก่อนหน้าที่ผมจะได้ไมโครโฟนตัวนี้มาเนี่ยผมก็ใช้ Boya BY DM 2021นะครับมันจะเป็น supercardioid เหมือนกันนะครับแต่อันนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ sensitive เท่าไอตัวนี้นะครับผมจะตั้งเลเวลไอตัวนั้นนะผมตั้งเลเวลไว้ที่20นะครับมันก็จะรับเสียงได้คุณภาพประมาณนี้เลยเหมือนตอนที่ผมอัดตอนนี้แหละนะฮะพอมาเป็นตัวนี้ปุ๊บเนี่ยผมจะต้องลดเลเวลของเขาลงนะครับ
I know a place we can go when it all feels too much.
ตอนนี้ผมใช้เลเวลอยู่ที่ 17 นะครับ 17 เนี่ยก็เพียงพอสำหรับการรับเสียงแล้วนะฮะ ถ้าผมตั้งเลเวล 20 เหมือนตอนที่ผม unbox อ่ะคือผมตั้ง 20 แล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ยมันดังเกินไปหรือเปล่าคือ ในความดังของเขาเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเสียงมันจะ peak นะฮะคือเสียง peak เนี่ยมันก็เป็นอีกแบบนึงนะฮะมันจะแตกๆเนาะแต่วันนั้นเนี่ยก็คือ เดี๋ยวผมจะลองออกไปข้างนอกดูนะครับว่าเฮ้ยมันมีอาการเป็นยังไงบ้าง <laughs> มันมีอาการคือมันรับเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็เสียงมันดังแต่ มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะปรับได้นะฮะผมก็เลยลองปรับเกณฑ์ลงมาปรากฏว่าเฮ้ยโอเคนะถ้าเราแบบว่าใช้ ตัวไมโครโฟนตัวนี้นะฮะแล้วเราปรับเกณฑ์ให้มันต่ำลงมาหน่อยนะครับเพื่อให้มันแบบว่า เลเวลเดซิเบลอยู่ที่ประมาณ12เลย12ไปหน่อยๆอะไรเงี้ยมันจะทำให้เสียงเนี่ย ดูฟังดูน่าฟังมากกว่านะครับน่าฟังมากกว่าตอนที่ตั้งเลเวล20นะครับ นะดังนั้นถ้าเพื่อนๆซื้อไอ้ตัวนี้ไปนะครับผมแนะนำว่าให้ลองเช็คเลเวลเสียงตัวเองก่อนนะครับคือของผมเนี่ยอาจจะเป็นคนพูดเบานะครับผมก็เลยตั้งเลเวลเสียงที่17นะครับถ้าเพื่อนๆเอาไปเนี่ยเพื่อนๆพูด เบากว่านี้ดังกว่านี้นะก็ลองปรับเลเวลให้มันเหมาะสมนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการปรับเลเวลเนาะแล้วก็มาเรื่องของการรีวิวนะครับผมคิดว่า ไมค์ตัวนี้นะฮะน่าจะเหมาะสำหรับการเอาไปทำ vlog นะครับทำ vlog เพราะว่า คือ มันสะดวกนะครับมันสามารถที่จะติดบนหัวกล้องแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับแล้วไม่ต้องได้ใช้อย่างอื่นอะไรเพิ่มเติมละแบตเตอรี่ก็ไม่ได้ใช้นะครับก็สะดวกค่อนข้างสะดวกนะสำหรับผมนะฮะก่อนหน้านี้ผมจะใช้ไมค์ wireless นะฮะไมค์ wireless แล้วก็จะใช้ตัว Boya BY BM 2021คือถ้าพูดถึงความคล่องตัวผมว่าไอตัวไมค์หัวกล้องอ่ะดีกว่าแต่ไอตัวเนี้ยไมค์ wireless เนี่ยมันก็ดีตรงที่มันสามารถที่จะหันซ้ายหันขวาก็ได้ใช่ไหม มันก็ คนละแบบแต่ถ้าจะให้แบบเลือกสักอันนึงเนี่ยผมจะเลือกไมค์แบบติดหัวกล้องหรือว่าเป็นแบบ supercardioid นะครับคือ cardioid ก็ยังไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่า cardioid ผมรู้สึกว่าเวลาที่ผมอยู่หลังกล้องอ่ะมันเสียงมันอู้อี้นะฮะผมจะชอบ supercardioid มากกว่านะครับดังนั้นไอตัวเนี้ยสำหรับผมคิดว่าเหมาะกับสาย vlog มากๆนะครับเรื่องของ shock mount ก็คือไอตัวที่มันกันสั่นนะครับคือสมมติผมเขย่ากล้องเนี้ยนะ คือมันก็น่าจะมีเสียงเข้าไปนิดหน่อยอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของแบบตอนที่เราเอาติดตั้งนะครับติดตั้งบนหัวกล้องเนี่ยมันมีความมั่นใจว่าเฮ้ยไมโครโฟนไม่ตกนะครับผมก็จะติดตั้งแบบนี้ยาวๆเลยอีกเรื่องนึงนะครับเรื่องของสายคือสายเนี่ยไอตัวเนี้ยมันจะเป็นเส้นเล็ก เส้นเล็กแล้วก็มีลักษณะคล้ายๆกับ ผมเคยใช้ตัวไมค์ wireless ของ Hollyland นะครับชื่อรุ่นก็คือ Lark 150มันจะใช้สายแบบนี้เลยนะครับกับอีกอันนึงก็คือ Rode นะครับ Rode Micro หรือ Rode อะไรเนี่ยมันจะเป็นสายเล็กๆนะครับซึ่งสายเล็กๆเนี่ยเราจะดูถูกมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าการส่งสัญญาณนะครับดี <laughs> คือไม่รู้ว่าขนาดของสายเนี่ยมันเกี่ยวกันไหมแต่ว่าเอาเป็นว่าในเรื่องของการส่งสัญญาณเนี่ยคือมันดีนะครับสัญญาณไม่ได้แบบว่ามีการช็อตหรืออะไรเงี้ยไม่มีนะครับสายที่ผมใช้เชื่อมต่อกับมือถือนะครับบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยผมเสียบเข้าไปมันจะได้ยินเสียงจืดๆนะฮะแต่ไอตัวนี้นะฮะที่แถมมามันไม่มีเสียงจืดๆแบบนั้นเลยนะครับประทับใจมากๆก็เราสามารถเสียบตัวนี้นะฮะเข้ากับมือถือของเราแล้วก็ใช้งานได้เลยนะก็ถ้ามือถือของใครที่แบบว่าเป็น Android แล้วมันไม่สามารถใช้ได้เนี่ยก็ลองไปโหลดแอปที่ชื่อว่า Open Camera นะครับตัวนั้นเนี่ยมันจะสามารถเลือกไมค์ที่เสียบเข้าไปได้นะครับขนที่มันอยู่บนหัวกล้องอ่ะผมไม่เคยชอบมันเลยนะแบบว่ามันที่มันเป็นปุกปุยทุกๆครั้งที่ผมได้ไมค์ที่มันเป็นขนปุกปุยเนี่ยผมจะต้องซื้อที่มันเป็นฟองน้ำนะฮะเป็นเกลี้ยงๆนะฮะแล้วก็เอามาใส่แทนนะครับเสมอแต่ไอตัวนี้เฮ้ยมันไม่ได้น่าเกลียดนะครับแล้วก็มันดูแบบไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะเอาเป็นว่าคือมันใส่บนหัวกล้องแล้วมันไม่ดูแบบ มันไม่ดูก้องแก๊งนะครับ มันทำให้เราดูเป็น professional นะโอเค ใส่เป็นขนๆนี่ไปแล้วกัน จริงๆเนี่ยถ้าเราไม่ชอบขนๆนะเราสามารถดึงเอาขนๆออก แล้วก็เหลือแต่ฟองน้ำข้างในก็ได้ แต่ผมบอกตรงนี้ก่อนเลยว่าออกเนี่ยยากนะครับ เอาเข้าก็ยากนะฮะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆแบบว่าซื้อไปเนี่ยผมแนะนำว่าเป็นขนๆแบบนี้แหละนะฮะ ใช้ยาวๆคือมันโอเค แล้วก็ไอตัวขนๆเนี่ยมันจะกันลมกันอะไรด้วยกันเสียงพุบพับด้วยนะฮะ เวลาที่แบบมีลมแรงๆเนี่ยมันก็จะช่วยกันนะครับ ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมันนะครับ ถุงในตัวนี้นะ ถุงตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้ใช้เมื่อไหร่นะ แต่เอาเป็นว่าเขาแถมมาก็ดีแล้วนะครับ แล้วก็มันเป็นลักษณะเป็นผ้าร่ม <laughs> อันนี้คือผมหยดน้ำลงไปเนาะ เฮ้ย ข้างในไม่เปียกนะฮะ นี่นะ เห็นเส้นน้ำไหม เฮ้ย ข้างในไม่เปียกนะฮะ ข้างในไม่เปียก แสดงว่าซองนี้นะฮะ กันน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ถ้าจะออกไปข้างนอกแล้วก็พกไมโครโฟนไปเนี่ย เอาใส่ในถุงด้วยนะฮะ มันกันน้ำได้ มาสรุปในเรื่องของการใช้งานนะครับ ถ้าเป็นใน indoor หรือว่าในห้องแบบนี้นะครับ ผมแนะนำว่าใช้ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ใช้ไมค์ตั้งโต๊ะนะฮะ แบบนี้จะดีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้ก็กลับมาเป็นไมค์มาโอโนะตัวนี้แล้วนะฮะ มาโอโนะตัวนี้ก็คือมันเป็นในรูปแบบการรับเสียงแบบ cardioid นะครับ มันจะไม่ได้เหมือนกับตัวกล้องเมื่อกี้นะ กล้องเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแบบ supercardioid มันเหมาะสำหรับแบบประมาณว่าเราอยู่หลังกล้องก็ได้นะครับ แล้วก็หันกล้องมาเซลฟี่คุยกับตัวเองก็ได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับคุยด้านนี้ด้านเดียวนะครับ แล้วตัดเสียงรบกวนด้านหลังนะครับ อันนี้มันก็คนละฟังก์ชัน ดังนั้นข้อสรุปก็คือไมค์ตัวที่ผมรีวิวเมื่อกี้นะครับ มันเหมาะสำหรับเราเอาไปถ่าย vlog นะครับ ถ่ายนอกสถานที่อะไรอย่างเงี้ยจะโอเคมากๆ เก็บเสียงบรรยากาศได้ดีนะครับ ตัดเสียงข้างๆได้โอเค คือโดยรวมโอเคมากๆเลย แล้วก็ค่อนข้าง sensitive นะครับแต่ถ้าเป็นในห้องนะครับ ผมยังแนะนำว่าเป็นไมค์แบบนี้ดีกว่านะครับ แบบตั้งโต๊ะแล้วก็เป็นแบบ cardioid แบบนี้ดีกว่านะครับ และตัวนี้นะ เมื่อกี้สิ่งที่ผมปรับแต่งในกล้องนะครับ ก็คือผม up level จาก 17 เนี่ยขึ้นไปเป็นที่ 20 นะครับ ตัวนี้นะ 17 ไปที่ 20 เพื่อให้มันรับเสียงแล้วก็ ดังเพียงพอนะครับผม ประมาณนี้สำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับไมโครโฟนตัวใหม่ที่ ผมได้มานะครับ และขอขอบคุณทาง LensGo มากๆนะครับ ที่ส่งไมโครโฟนมานะ ผมชอบนะครับ ไมค์ LensGo YLM DMM2 Super Cardioid ตัวนี้นะฮะ ก็น่าจะใช้ยาวๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ